สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบเทรดโจรสลัดครับผม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็นวันพุธกลางสัปดาห์นะ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ โอ้โหกราฟลงมาพักตัวเยอะมากเลย แทบจะกลายเป็นเขาเรียกว่า พี เอ Sell เลยก็ว่าได้นะครับ แทบจะกลายเป็นจุดกลับตัวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟ Time Frame Day กันนะครับ ในส่วนของ Time Frame Day นะครับ เราจะเห็นว่า เราจะมีเส้น หนึ่งเก้าสี่แปด สีเหลืองๆตรงนี้อยู่ใช่ไหมฮะ เรามองกลุ่มแท่งเทียนสองกลุ่มเนี้ยเนี่ย อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะเนี่ย อันนี้กลุ่มที่หนึ่ง อันนี้กลุ่มที่สอง นะครับ ซึ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเลย การ sideway บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ คือการสร้างแนวรับที่มีความแข็งแรง และนี่คือ Time Frame Day นะ โอกาสที่กราฟจะอยู่ต่ำกว่าราคานะครับ หมายความว่าทะลุผ่านเนี่ยกลุ่มนี้ไปได้เนี่ยค่อนข้างยาก นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยนะกราฟลงมาเยอะมาก วันนี้คือการพักตัวของขา ลงเมื่อคืนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเล่น buy จากแนวรับบริเวณนี้ขึ้นไปก่อน นะฮะ อันนี้คือแนวทางของ Time Frame Day นะ นะครับ แล้วเดี๋ยวตลาดอเมริกากราฟจะ sell ต่อหรือว่าจะขึ้นต่อเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของกลางวันและกลางคืนนะ เอาง่ายๆเลยก็คือตลาด กลางวันกับตลาดอเมริกาเนี่ยนะครับ โดยส่วนมากในกราฟจะวิ่งสวนทางกันต้องพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Time Frame เอช สี่ นะ ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ ครับนะ กราฟลงมาถึงบริเวณแนวรับนะครับ และยังไม่สามารถที่จะผ่านบริเวณ กลุ่มแท่งเทียนที่มีการ sideway ตรงนี้ได้ ตรง Time Frame เอช สี่ ก็มีแนวรับเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ซึ่งเป็นแนวรับเดียวกันกับ Time Frame Day นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ ยังไม่มีสัญญาณในการ sell นะครับ ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเล่นพักตัวจากแนวรับนะครับ แนวรับ เอช สี่ หนึ่งเก้าสามแปด เห็นไหมฮะ เส้นสีฟ้าที่เราตีมาจาก Time Frame Day นะ นะ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง กัน คือ Time Frame เอช สี่ นะนะครับ มีแรง sell นั่นแหละ แต่ว่า ยังยังไม่ sell ตอนนี้นะ อาจจะเป็นช่วงบ่ายหรือตลาดอเมริกานะครับ เดี๋ยวต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้คือการพักตัวของขาลงมาเมื่อคืนนะครับ กราฟยังไม่ได้พักตัว เดี๋ยวเราไปดูใน Time Frame เอช หนึ่ง ครับนะ ตรงบริเวณนี้เป็นแนวรับนะครับ หนึ่งเก้าสามแปด เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรา คือถ้าเป็นนักเรียนในระบบเทรดโจรสลัดนะครับ จะรู้ว่าเราจะรอจุดกลับตัวของกราฟนะ บริเวณนี้นะครับ เนี่ย เหนือ หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ เราจะรอจุดกลับตัวบริเวณนี้ใน Time Frame ที่หนึ่ง แล้วเราก็จะ buy ขึ้นไปนะครับ นะครับ เราก็จะ buy ขึ้นไปแนวต้านแรกหรือจุด ที พี แรกก็คือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ตามลำดับนะครับ เส้นเหลืองๆนี่เลยนะ ถ้าไม่มีจุดกลับตัวห้าม buy เด็ดขาดนะครับ นักเรียนทุกคนทุกท่านนะ ไม่มีจุดกลับตัวห้าม buy เพราะกราฟจะ run trend ขา sell การ buy ขึ้นไปวันนี้คือการสวนเทรนเพราะฉะนั้นค่อนข้างอันตราย สวนเทรนแล้วทำไมผมถึงไม่ห้ามล่ะ ไม่ห้ามครับ เราทุกคนมีความเก่งมีความเข้าใจ เราสามารถเล่นได้นะครับ แต่ถ้าไม่กล้าเล่นนะครับ ให้รอเล่นตามเทรนก็คือ sell ก่อนรอ พี เอ sell ก่อนแบบนี้นะครับ เราถึงค่อยเล่นตาม แต่สำหรับท่านที่เก่งๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถ buy ขึ้นมาจากอะไรครับ จุดกลับตัวนะครับ ต้องรู้ว่าการกลับตัวของ Time Frame เอช หนึ่ง ครั้งเนี้ยคือการขึ้นมาพักตัวของ Time Frame เอช สี่ และ Time Frame Day นะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะ ต้องมีจุดปิด ที พี ที่ชัดเจนนะครับ คือผมมั่นใจว่านักเรียนในระบบเทรดโจรสลัดเนี่ย ไม่มีทางเจ็บตัวแน่นอน เพราะว่าเราเอาอ่านกราฟออกแล้วก็ไหวตัวทันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับ